เปิดดูใน YouTube ก็ดูดูได้ไม่นานเห็นเขาทำให้ดูว่าเออมันมันกระจายดีเพราะว่าสารจับใบเนี่ยคือผมซื้อใช้มาหลายยี่ห้อ
ครับ
คุณภาพอ่ะคุณภาพยังไงก็สู้เอฟอชไม่ได้ผมมียาอยู่สามตัวสารจับใบเนี่ย
ครับ อา ครับ
เราลองซื้อเอฟอชมาแล้วผมก็ทำแบบที่เขาให้ทำดู
ครับ
แต่ละตัวนี่จะไม่แตก เอฟอชเนี่ยจิ้มพอจิ้มปั๊บนี่ที่ใบตองหรือใบบอน
ครับ
เอฟอชเนี่ยพอแตะปั๊บคือมันกระจายปุ๊บไปเลยตัวอื่นคืออยู่กับที่
อืม อะฮะ
ไม่คือวิ่งเอฟอชนะ ได้ประมาณสักสองนาทีน้ำเทไปนะ
ครับ
มันก็ยังอยู่เหมือนเดิม ซื้อมาแล้วดูน้ำยาเหมือนกันแต่ว่า คุณภาพจะต่างกัน คุณภาพนะคือตัวเอฟอชน้ำยาจะเข้มข้นกว่า แต่ตัว ตัวนั้นที่ผมซื้อหยิบมาดูจะใส่ไปนิดหนึ่งถ้าแตะแล้วปรากฏว่ายังไงก็สู้เอฟอชไม่ได้ราคาก็
ยังไงก็
ไม่ต่างกันเท่าไหร่ยังไงก็สู้ตัวนี้ไม่ได้ ตัวเนี้ยผสมยาผสม ผสมน้ำยาฆ่าหญ้านะ
ครับ
ฉีดน่าจะอยู่ได้นานกว่า เพราะผมฉีดยาเองเนี่ยผมถึงได้รู้ยาสารจับใบนี่คือผมลองมาประมาณเจ็ดแปดยี่ห้อสิบยี่ห้อเลยทำ
โอ้โฮ
มาหยุดอยู่ที่เอฟอช จริงๆอันนี้อันนี้
ครับ
อันนี้คุณภาพยอมรับอันนี้จากความจริงเลยไปดูขวดได้เลยผม
ครับ อา ครับ
สิบเลย ก็ปุ๋ยเกมาทูใช้อยู่ฉีดสมมติใบกล้วยนะใบใบกล้วยใบ
ครับ
ที่เหลืองๆอยู่นะ
ครับ
ฉีดเย็นนี้แล้วก็ เว้นไว้อีกคืนหนึ่งวันรุ่งขึ้นไปดูนะใบผิดปกติหมด
ครับ
ใบจะจะเข้มขึ้นจะไม่เหลืองตัวนี้ยอมรับใช้ได้แล้ว
ครับ
ฉีดพวกโกโก้โกโก้เลยฉีดพวกต้นผลไม้นะ
ครับ ครับ
แตกยอด ดีแตกใบดีครับ
อ๋อแตกยอดดี
ประมาณประมาณอาทิตย์เดียวเห็นเลยทันทีเลย
โอ้โฮ
สี่คืนประมาณสี่อยู่สี่วันนี้มามาเดินดูได้เลยเริ่มปิ่มให้เห็นเร็ว
ครับ โอ้โฮ
เกมาทูนี่เร็วสองตัวเนี่ยนะ
ครับ
สองตัวนี่คือผมเชื่อใจ เท่ากัน